ຢຸດໄດ້ຢ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອັນລະນ້ອຍ ເອົາອັນນັ້ນໃສ່ຖົງໃຫ້ເພິ່ນແດ່ ອັນນັ້ນໄກ່ນະ.
ສະບາຍດີເດີ.
ສະບາຍ ນີ້ປີ້ງໄກ່ກູ ມຶງວ່າປີ້ງໄກ່ດີທອກຫັ້ນນະ.
ເອີ ບໍ່ມີເງິນຊື້ເຂົ້າເລີຍ.
ເອີ ມັນມີເຮັດວຽກໃສ່
ນີ້ ມາຢອກເນາະພີ່ນ້ອງ ຊິບອກສູ່ຟັງເດີ.
ເອົາ ເອົາ ເອົາ.
ໄອ້ຊີມາປີ້ງໄກ່ຊອຍເຈ້ຂາວເພື່ອແລກກັບເຂົ້າ.
ຜູ້ໃດນີ້?
ຮະ?
ຜູ້ໃດນີ້ ເອົາບໍ່?
ເອົາກິນໂລດ ມຶງກໍກິນແລ້ວໄໝ?
ບໍ່
ເຂົ້າເລີຍ ແມ່ນຮັບຈ້າງເຮືອນກູກໍໄດ້.
ມາຮັບຈ້າງ ພໍໄດ້ກິນເຂົ້າຟຣີແຫຼະ. ໃສ່ກ່ອງບໍ່ນະສາວ?
ບໍ່ <laughs> ກູຂາຍເອງ ກູເປັນເຈົ້າຂອງຈ້າ. ປີ້ງໄກ່ຮ້ານເຈ້ຂາວກໍປະມານນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ. ເຂົ້າເປັນພັນເນາະທຸກຄົນ ເຕີມໄປ ເຈ້ຂາວກໍຍັງຍ່າງໄກ່. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງສຸຜູ້ສຸຄົນ. ມື້ນີ້ກໍວັນເສົາເນາະ ຕື່ນແຕ່ເຊົ້າອີກແລ້ວທຸກຄົນເນາະ ປີ້ງໄກ່ໄປຕ້ອນຮັບລູກຄ້ານະ. ໄກ່ກຳລັງຊິສຸກແລ້ວທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ຢູ່ກັນສອງຄົນກັບເຈ້ຈິນດາ ກຳລັງຕຽມໄກ່ໄວ້ນະທຸກຄົນ ກຳລັງຊິປີ້ງ. ຖະໜົນຫົນທາງນະ ກໍຍັງບໍ່ມີຄົນນະ ເພາະຍັງເຊົ້າ ເອົາ 6 ໂມງ 6 ໂມງ ຄົນກຳລັງຊິແບບເລີ່ມຫັ້ນແຫຼະນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າມື້ນີ້ກໍເປັນມື້ວັນເສົາແລ້ວ ມື້ວັນເສົາວັນທີ 18 ເນາະ. ເຈ້ຂາວກໍຕື່ນແຕ່ເຊົ້າມາປີ້ງມາຍ່າງໄກ່ເນາະ. ນ້ອງສາວເຈ້ຂາວບໍ່ຢູ່ເດ້ ຢູ່ກັບເຈ້ຈິນດາ ຢູ່ກັບນ້ອງນະທຸກຄົນ. ມີແຕ່ສຽງລົດບັນທຸກນະທຸກຄົນ. ຖະໜົນຫົນທາງ อันนี้ก็คือการปิ้งไก่ เฮายังปิ้งไก่ใหม่เด้ทุกคน ไก่นี่เฮาต้องปิ้งตลอดนะ ปิ้งไก่ปิ้งจั่งใดให้สุกทั่วโตเนาะทุกคน เฮาต้องมีวิธีของเฮา ที่สำคัญต้องใจเย็นนั่นแหละ บางคนเขาบอกว่าปิ้งไก่ใจฮ้อน เป็นหยังมันคือไหม้ก่อนสุก เวลาปิ้งเป็นหยังมันต้อง ป้า เกือบไหม้ เกือบไหม้นี่ เกือบไหม้ ถามว่ามื้อนี้ได้ประเดิมหรือยังบ่ได้ประเดิมเนาะทุกคน เพราะเฮาก็ตื่นมาแหละ เพราะว่าเจ้ขาวถามว่าตื่นสายบ่ ก็สายหน่อยหนึ่งมื้อนี้ เพราะว่าน้องเพิ่นมาเปิดก่อนแต่เช้า น้องเขาอาจสิตื่นแต่ 5 โมง 5 โมงครึ่ง เพื่อสิดังไฟ เพื่อสินะ นึ่งข้าว จัดหอกจัดฮ้าน เจ้ขาวก็ถ่ายไปนำ ฝอยไปนำ ปิ้งไปนำเนาะทุกคน ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนแหน่เด้อทุกคนนะ ฮ้านเจ้ขาว ไก่ลาดแท้ๆ นี่ ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ พร้อมเสิร์ฟเนาะ คันมาช่วงเช้าแบบซี้ก็ได้กินไก่ฮ้อนๆ เพราะไก่เฮาต้องปิ้งมื้อต่อมื้อเนาะ คันเฮาปิ้งไว้หลายมื้อนะ หรือว่าแฮมคืนนี่ ทุกคนจะฮู้แล้วแหละว่าไก่มัน ไก่แห้ง ไก่บ่สดนะ ซี้นมันสิแห้งเข้า คันไก่ลาดนะทุกคนนะ สิแนะนำให้เบิ่ง สิแนะนำ พวกบางคนก็จะบอกไก่เก่าบ่ ว่าซี้ อันนี้ไก่ใหม่นะทุกคนเนี่ย เพราะเฮาปิ้งมื้อต่อมื้อ ปิ้งหั่นถามว่าปิ้งให้แห้งบ่ บ่ต้องแห้ง บ่ต้องให้แห้ง ให้สุกทั่วโตนะทุกคน คันปิ้งแห้งเลย เวลาอันนั้นโดนไปแล้วมันสิแบบว่าเขาเอิ้น มันสิเหี่ยวหั่นแหละ ตอนนี้ฮ้านก็ยังบ่มีแขกมีคนนะ กำลังเตรียม อยู่กันสองคน บางคนถามว่าปิ้งจั่งใด ปิ้งให้สุกทั้งโต นี่ไฟเขาก็ต้องไฟอ่อนๆ แบบนี้เนาะ ใช้เวลาปิ้งแต่ละล็อตก็ประมาณ 40 นาที 30 นาทีแหละ 30 นาทีนี่ก็ถือว่าไวเนาะ 40 นาทีนะทุกคน ฮ้อน เราต้องพลิกตลอดเถอะที่สำคัญ คือแบบนี้มันก็สิไหม้ไฟนะ คันเผลอหน่อยเดียวก็ไหม้แล้วแหละทุกคน ไก่ก็บ่สม่ำเสมอ คือแบบนี้เราต้องเลื่อน ฮ้อนๆ เด้อจ้า จะกินไก่ฮ้านเจ๊ขาว
ตัดเนี่ย
สดใหม่ ฮะ
ใส่ไม่จืดนี่
แม่ก็
บ่ได้ตัดอีก
บ่ ยังบ่ได้ตัดแต่ว่า มึงไปเบิ่งเบิ่งให้ มาลุ้นนำกันเนาะทุกคน แขกคนทำอิดเพิ่นสิมาอุดหนุนหยังฮ้านเจ๊ขาว ว่าแขกสิเข้าจักโมงว่าสิ แขกคนทำอิดก็มาแล้วเนาะทุกคน เพิ่นก็มาซื้อข้าว 10,000 เนาะทุกคน ก็เดินไป เจ๊ขาวก็ยังย่างไก่ ตอนนี้ก็ปิ้งเครื่องในอยู่ ปิ้งเครื่องในนะทุกคน หลังจากปิ้งโตมันแล้วก็มาปิ้งเครื่องในนะ รอลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะทุกคน นี่เฮาก็พร้อมเสิร์ฟเลยเด้อ ปิ้งไก่เฮาพร้อมเสิร์ฟแล้ว ฮ้อนๆ ใหม่ๆ สดจากเตาว่าซั่น บ่ได้ไปโรงเรียนบ่เกดมื้อนี้ เออ วันเสาร์บ่ได้ไป ขายได้เท่าไหร่แหละ ข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดก็สดใหม่คู่มื้อนะทุกคนนี่ มีสามสีคือเก่า สีสด ข้าวเหนียว นี่ข้าวก่ำเนาะ ข้าวก่ำแล้วก็ใบเตยนะทุกคน นี่ใบเตย รอแขกรอคนอยู่ ผู้ใดอยากกินหมากตาลนะ น้ำหมากตาล เขาเอิ้นน้ำอ้อย บ่แม่น เขาเอิ้นหยังก่อน น้ำตาลสด บ่แม่นน้ำอ้อย 20 พัน สามถุง 50 เนาะ ถนนหนทางยังบ่มีจักคน เตรียมพร้อมเลยเด้อ ผ่านไปผ่านมาก็แวะอุดหนุนเจ๊ขาวแน่เนาะ เจ๊ขาวเฝ้าฮ้านหมดมื้อมื้อนี้กะ อยู่ฮ้านหมดมื้อ ก็มีผู้ซอยเจ๊ดำ ยังหนาวบ่ดำ เพราะว่า
ขี่รถไกล
ขี่รถไกลมาหนาวเนาะ ข้างในก็สิสุกแล้วนี่ พร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะทุกคน ปิ้งไก่ลาดแท้ๆ มาหลิ้นนำกูกะเฮ็ดแต่นะอันนี้เนาะ
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่เด้อ โอ้ย ตาย
ปิ้งไก่บ้านมึงปิ้งเป็ดจ้า
ปิ้งเป็ดบ่นี่
ปิ้งเป็ดจ้า
บ่ได้อยู่ได้เซาพี่น้องเอ้ย มือตีน
เป็นหยัง
แมงวันหลายขนาดนี้ ไล่แมงวันนี่
เออ มื้อนี้สาวหน่อยกับคำศรีมาหลิ้นนำ
ปิ้งไก่แซ่บๆ ปิ้งไก่แซ่บๆ อุ้ย
กินแล้วก็เจ็บท้องหนึ่งนี่
เจ็บท้อง
บ่ได้หยุดได้หย่อน
อันนั้น อันละน้อยเอาอันนั้นใส่ถุงให้เพิ่นแหน่ อันนั้นไก่นะ
สบายดีเด้อ
สบาย นี่ปิ้งไก่กู มึงว่าปิ้งไก่ดีท็อกซ์นะ
เออ บ่มีเงินซื้อข้าวเลย
เออ มันมีเฮ็ดเวียก
พี่มาหยอกเนาะพี่น้อง สิบอกสู่ฟังเด้อ
เอา เอา
ไอ้ซีมาปิ้งไก่ซอยเจ๊ขาวเพื่อแลกกับข้าว
สู้ได้นี่
ฮะ
สู้ได้นี่ เอาบ่
เอากินโลด มึงก็กินเลยไหม
บ่ เขากิน
เพิ่นมาหลิ้นนำนะทุกคน เพิ่นว่าสิมาขายปิ้งไก่นำนี่
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่
ปิ้งไก่ดีท็อกซ์ เพิ่นว่า
หาเงินเติมน้ำมันรถก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาหมดโตแล้วจะบอกมานี่
หมดโตแล้ว หมดโตคักแล้ว
เออ ตีต้นเนาะ บ่มีเงินกินข้าวเลย แม่นรับจ้างเฮือนกูก็ได้
มารับจ้างพอได้กินข้าวฟรีแล้ว ใส่กล่องบ่นะสาว
บ่ <laughs> กูขายเอง กูเป็นเจ้าของจ้า ปิ้งไก่ฮ้านเจ๊ขาวก็ประมาณนี้แหละทุกคน มื้อนี้แขกคน เอาใส่ถุงกูแหละ เอาใส่ถุงให้เพิ่นแหน่ ไปใส่ อยู่เท่านี้ก็บ่ได้ครับสีฮะ ตา
อยู่ญี่ปุ่นมัน
สิเฮ็ดได้
มีแต่หิมะนะ
สมมุติมาขายมาเฮ็ดได้บ่เป็น
ได้ข่อย
โอ้
เคย
ได้เฉพาะในหนึ่งบ่หรือว่าจังใด
ได้ นะ
โอ้มาเพิ่นมาอุดหนุนมาหลิ้นนำในทุกคนนะโอ้รับมอบ
ซื้อปิ้งไก่ซอยเจ๊ขาว
เลิศสวยขึ้นเนาะขอบใจเช่นกัน
ขอบใจเด้ อ
สิไปใช้ต่อ
ไป เราจะไปดินน้ำพวันมานี่
เอ
ก็ปิ้งเป็ดให้กินพอมื้อนี้เนาะ
อสิปิ้งเป็ดให้กินเพราะว่านี่มาหลิ้นน้ำกู้เพราะว่า
พอใส่ถุง
มึงคือบ้าเฮือนกูมึงฮ้อนโหนมึงเป็นหยังมึงอยากหนี
บ่ฮ้อนจังได๋นี่
ฮะ
เบิ่งตี้
เป็นหยัง
ไฟแห้งบ่แห้ง
โอ
ฮ้อน้แต่ว่า
ยอันนี้ไก่เอาแล้วอันนั้นเด้อใส่ถุงให้เลย จะไปเล่นในตะวันสิลงน้อง
หวานแหก่อน
เฮ็ดป้าให้กินเลยเด้อ
ไปติ
บอยไผสิอยู่ห้านบุ้ยไผอยู่ห้าน
ไอ้เต้ไปใส่
อ้าวยังว่าไปปักเซเด้ไปสองมื้อเลย
แม่นบ่ ไปหยัง
ไปหาผัวเขาเด้เขามีผู้บ่าวว่ะหรือว่าเขาไปลิ้นไปหยัง
เอาดุนปีกไก่เจ๊ขาวพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมาอุดหนุนซอยนะทุกคนมาหลิ้นนำมาอุดหนุนซอยเป็นหยัง
อันนี้เรียกจะไหลเลย
บ่
เออเอาให้เราแม่
ว้าวกะยาพอแหละ
ไหนแล้วนี่
บ่พอแหละบ่เป็นหยังดอก
น้ำเนี่ย
น้ำกูเป็นหยังดอกเอาแล้วเป็นหยัง มาหลิ้นน้ำกูก็ดีใจแล้ว
แบบนั้นเด้อ เขาจะไปบ้านแห่ถ่า
คันสิได้ไปได้ลองเบิ่ง
กินบ่เบิดก็ใส่ถุงเมื่อพี่น้อง
ไปน้ำกัน เล็กแม่จะก็ไปหาข่อยอยู่ห่ะ
คันปิดห้านแล้วไปขายปีกไก่เมิดแล้วก็สิไป
เบิดอยู่ดอกเจ้าหน่อยกับเบิด
โอเค ทานนี้เอาไปเอารถก่อน
มีฐานแล้วจ้ะเป็นได้มาเซโนม่วนอยู่บ่
กะบ่ปานใดเขาบ่ได้ไปใส่
เป็นหยังบ่มีหมู่ คือบ่เอารถจักรหรือขี่รถจักรออกมาแล้วเขาบ่มาส่งกะ
เอาเขาก็สิไปนั่นไปนี่เห็นดิเขาบ่มาส่ง
บ่มาส่งก็ขี่รถจักรมา
รถเขาก็สิไปดิไปนั่นไปนี่เห็นดิ
ก็จ้างเขาจะว่าเดินโทรเอาแก๊ปดิ
บ่มีแก๊ปติไดอยู่นี่
บ่มี มีได้อยู่เซโนมีแก๊ป
มีสมอง
มี
เลิศเนาะ
เลิศ นะทุกคนอันนี้เจ๊ขาวกับปิ้งเป็ดไว้กิน เอือบแบบว่าเอือบเขาเอิ้นเอือบ เอือบปลาแดก ปิ้งเป็ดเอือบปลาแดกสิเฮ็ดสู่คำศรีกับซะหน่อยเพิ่นผัดพะไปเมื่อแล้วฮะ
เสียบอยู่วันนี้
บ่ยังบ่ได้กินได้นะฮะ
เออค่ะ
นะทุกคนผู้ใดไกลไปไกลมาก็แวะอุดหนุนเจ๊ขาวในเด้อนี่ ขณะวันเสาร์นะ มึงขายได้จักโตเลย
มื้อนี้ฮะ
ฮะ
ขายได้10โตแล้ว
ฮอตซิปเลย
ฮอดแล้ว
ในใช้มาแบ่งกูเลยไหมกำไร แบ่งกูแน่เพิ่นก็มาขายหน้าห้านนะทุกคนนะ
เอากันได้วัน
ก็มาแวะอุดหนุนในเด้อนี่ร้านเจ๊ขาวขอบใจหลาย
หลังจากก็แล้วเนาะพี่น้องไปเมืองประวันต่อขอบใจเด้อ
ขอบใจหลายๆเจอกันมาเลยสิไปลิ้นน้ำ
โอเค ไป ขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้มาเฮือนกูเลยพี่แต่อยากหนีอยากหนีเนาะ
โอ้2 ชั่วโมงเลยนี่
2 ชั่วโมงไปสั่งฮ้อนฮ้อนมึงงาน เฮเจอกันบาย นะทุกคน ไกลไปไกลมากะโฆษณาขายปิ้งไก่ก่อนเด้อทุกคน นี่ เฮ็ดหยังบ่ได้ก็โฆษณาขายปิ้งไก่ก่อน ปิ้ง 130,000 เนาะ 140,000 150,000 เนาะ หม่ำเป็นหม่ำหมูเด้อ เจ๊ขาวขายหม่ำหมู ซี้นกับซี้นหมูเนาะ เครื่องในหมดแล้ว มื้อนี้มื้อเช้านี่เครื่องในหลายอยู่ ตอนเจ๊ขาวตื่นมาเจ๊ขาวปิ้งเนาะทุกคนเนาะ นี่ ปิ้งนี่ก็สิสุกแล้ว จังหน่อยกินข้าวเนาะทุกคน คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อ จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์แหน่เด้อ ที่สำคัญฝากเบิ่งโฆษณานำแน่เนาะ บ๊ายบาย แต่อย่าลืมมาอุดหนุนปิ้งไก่เจ๊ขาวเด้อ